ช่วยแล้วต้องช่วยอย่างเต็มที่ช่วยให้ทั่วถึงนะคะ เคยให้ความช่วยเหลือไปแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าไปสำรวจแล้วตกหล่นไปก็ต้องตามไปช่วยเหลือต่อด้วยค่ะหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หลังจากที่ไปสำรวจมาแล้วนะคะ ว่ายังมีผู้ที่ตกหล่นไม่ได้รับความช่วยเหลือ ก็ยังคงเดินหน้า Army Delivery นะคะ จัดกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ส่งน้องไปเรียน มอบให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่บ้านบุขาตำบลฝังงา ขออภัยค่ะ บ้านบุขา บ้านฝังงา ตำบลเสม็ด และบ้านบัว ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ พันโทชิสนุสา กาญจนะอัครเดช ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ได้นำกำลังพลนะคะจัดโครงการ Army Delivery จัดกระเป๋ามอบอุปกรณ์การเรียนการศึกษาส่งน้องไปเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งมอบให้นักเรียนและผู้ปกครองที่ทางหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มทบ ยี่สิบหก ออกไปสำรวจยอดความต้องการและยอดผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ตกหล่นจากการมอบอุปกรณ์การเรียน ตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยวันนี้ค่ะไปมอบเพิ่มเติมให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อแบ่งเบาและก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงของการเปิดภาคเรียนนี้ ตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนอย่างทั่วถึง จนกว่าสถานการณ์การระบาดจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนได้กล่าวขอบคุณทหารจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มทบ ยี่สิบหก นะคะที่ได้มามอบอุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้กับน้องๆ ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองลงไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ